42.195 กิโลเมตร เปิดความลับตัวเลขมาราธอนสุดแปลก ไม่ใช่ตำนาน แต่คือพระราชประสงค์ของควีน เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมระยะทางวิ่งมาราธอนที่เราแข่งกันทั่วโลก ถึงต้องเป็นตัวเลขที่ประหลาดและไม่ลงตัวอย่าง 42.195 กิโลเมตร ทำไมไม่ 40 ทำไมไม่ 42 กลมๆ มันต้องมีการคำนวณทางวิทยาศาสตร์ที่ซับซ้อนแน่ ๆ เลยใช่ไหม ผมจะบอกว่าผิดถนัดครับ ตัวเลขนี้ไม่ได้มาจากความแม่นยำทางวิทยาศาสตร์เลย แต่มาจากตำนาน ความวุ่นวาย และที่พีคที่สุดคือ พระราชประสงค์ของราชวงศ์อังกฤษ วันนี้ครับ เราจะพาคุณเจาะลึกการวิเคราะห์เชิงประวัติศาสตร์ เพื่อไขทุกปมปริศนาของตัวเลขนี้ให้รู้กันไปเลยทำไมไม่วิ่ง 240 กิโลเมตร รากฐานของมาราธอนมาจากกรีกโบราณครับ วีรบุรุษคือฟิดิปปิเดส ผู้ส่งสารชาวเอเธน แต่ข้อมูลที่เรามักเข้าใจผิดคือการวิ่งของเขา ประวัติศาสตร์บันทึกว่าฟิดิปปิเดสวิ่งจากเอเธนไปสปาร์ตาเพื่อขอความช่วยเหลือ ระยะทางไปกลับคือกว่า 240 กิโลเมตร นั่นคือความอึดของจริง แต่การวิ่งที่ถูกนำมาตั้งเป็นมาตรฐานคือ การวิ่งครั้งสุดท้ายจากสมรภูมิที่มาราธอนไปกรุงเอเธน เพื่อประกาศชัยชนะ ซึ่งมีระยะทางเพียง 40 กิโลเมตร แล้วทำไมถึงต้องเลือกที่ 40 กิโลเมตร เพราะผู้ก่อตั้งโอลิมปิกอยากได้จุดจบที่ยิ่งใหญ่ คือการวิ่งมาประกาศชัยชนะแล้วตาย มันดราม่าและเหมาะสำหรับเป็นกีฬาของมวลชนในหนึ่งวันมากกว่าครับ เมื่อโอลิมปิกสมัยใหม่เริ่มขึ้นในปี 1896 ระยะทางก็เริ่มที่ 40 กิโลเมตร ตามตำนานนี้แหละครับ แต่ปัญหาคือมันไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัว โอลิมปิกที่เซนต์หลุยส์หรือปี 1904 ใช้ 40.00 กิโลเมตร แต่ที่แอนต์เวิร์ปหรือปี 1920 ล่อไป 42.750 กิโลเมตร มันมั่วไปหมด ถ้าแข่งระยะไม่เท่ากัน สถิติโลกจะวัดกันได้ยังไง ความสับสนนี่เองที่นำเรามาสู่จุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ในปีคศ 1908 โอลิมปิกปี 1908 ถูกย้ายมาจัดที่กรุงลอนดอนอย่างกระทันหันครับ และนี่คือจุดที่ตัวเลข 42.195 กิโลเมตร ถือกำเนิดขึ้น คณะกรรมการต้องการให้การแข่งขันยิ่งใหญ่สมฐานะ พวกเขากำหนดจุดปล่อยตัวที่ปราสาทวินเซอร์ ซึ่งเป็นที่ประทับของราชวงศ์ ระยะทางจากปราสาทมาถึงสนามไวท์ซิตี้ถูกกำหนดไว้ที่ประมาณ 42 กิโลเมตร แต่เมื่อเส้นทางถูกลากเข้าสู่สนาม มันเกิดปัญหาเล็กน้อย พวกเขาต้องการให้เส้นชัยสิ้นสุดบริเวณโซนที่นั่ง VIP หรือ RoyalBox ซึ่งอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระราชินีอเล็กซานดราพอดี ดังนั้นพวกเขาเลยเพิ่มระยะทางพิเศษอีก
195 เมตร หรือ 385 หลาเข้าไปอีก นี่แหละครับ คือที่มาของตัวเลขที่ไม่ลงตัวนี้ มันคือผลลัพธ์โดยตรงจากความต้องการด้านพิธีการและการแสดงต่อสถาบันกษัตริย์ ไม่ใช่ความต้องการด้านกีฬาเลยแม้แต่น้อย และที่ทำให้ตัวเลขนี้คลาสสิกขึ้นไปอีกคือ ดราม่าของ DorandoPietri นักวิ่งชาวอิตาลีที่นำมาเป็นอันดับหนึ่งล้มลงหลายครั้งในช่วง 195 เมตรสุดท้าย ที่ถูกเพิ่มเข้ามานี่แหละ ดราม่านี้ทำให้ระยะ 42.195 กิโลเมตร กลายเป็นสัญลักษณ์ของความพยายามอันยิ่งใหญ่ที่ถูกจดจำไปทั่วโลก หลังจากความผันผวนและความวุ่นวายมานานในปีคศ 1912 สหพันธ์กรีฑานานาชาติ หรือ WorldAthletics ในปัจจุบันครับ ก็ได้ประชุมเพื่อกำหนดสถานการณ์ถาวร พวกเขาถกเถียงกันว่าจะกลับไปใช้ 40 กิโลเมตรดีไหม หรือปัดเศษเป็น 42 กิโลเมตรดี แต่สุดท้าย IAAF ก็เลือกที่จะรับรองความผิดปกติที่เกิดขึ้นในปี 1908 ครับ พวกเขาเลือกที่จะให้ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมที่มาพร้อมกับเรื่องราวของปิเอตรีและการผูกโยงกับโอลิมปิกลอนดอน ดังนั้น 42.195 กิโลเมตร ซึ่งคิดเป็น 26 ไมล์ 385 หลา จึงถูกกำหนดให้เป็นระยะทางมาตรฐานโลกถาวรนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา โดยถูกนำมาใช้อย่างเป็นทางการและถาวรในโอลิมปิกที่ปารีสในปี 1924 ครับ สรุปนะครับ ระยะทาง 42.195 กิโลเมตรนั้น ไม่ได้สมบูรณ์แบบทางคณิตศาสตร์เลย แต่มันคือมรดกทางพิธีการและราชวงศ์ที่มีรากฐานมาจากความต้องการจัดฉากอันยิ่งใหญ่ให้พระราชินีอเล็กซานดราในปี 1908 และถูกผนึกด้วยดราม่าของ DorandoPietri มันคือตัวเลขทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนให้เห็นว่ากฎเกณฑ์กีฬาระดับโลกบางครั้ง ตำนาน การเมือง และดราม่าก็สามารถมีชัยเหนือกว่าความสมเหตุสมผลทางตัวเลขได้ครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เมื่อรู้ที่มาของตัวเลขนี้แล้ว คุณรู้สึกยังไงกับระยะทางมาราธอน 42.195 กิโลเมตรนี้ครับ ลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ ถ้าชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการกีฬาแล้วก็ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ